สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเข้าเมืองกันไม่ใช่เมืองเกษตรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นร้อยเอ็ดห้างนะคะ
มาค่ะ
มาซื้อของค่ะ
คลิปนี้แม่จ๋าก็เป็นคนถ่ายมา
มากับพี่เจมส์แล้วก็พี่เปียนะคะ มาซื้อกระเบื้องติดเสาค่ะ แล้วก็ปูนนะคะ
มาซื้อของไปทำบ้านหลายอย่างเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นบัวแล้วก็สิ่งต่างๆนะคะ หรือว่าคิวเทประตูอะไรนะคะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เยอะเลยค่ะ
มา
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินห้างโรบินสันกันพี่เปียกับพี่เจมส์ก็มานะคะเข้าห้างมานะคะ
จ้า เดิน
ก็ไม่ลืมที่จะซื้อของไปฝากพวกหนูค่ะ ไปฝากลูกๆนะมาซื้อชูชีร้านแรกเลยค่ะ
คะ
มีแต่ของน่ากินค่ะ ชูชีราคา 10 บาท 20 บาทนะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็น่าทานมากเลยนะคะ แม่จ๋าก็ซื้อมาเป็นร้อยเลยค่ะ กินไม่หมดค่ะ ไว้กินวันหลังด้วยด้วยร้านโดนัทนะคะ
ตามไป
โดนัทคืออร่อยมาก ได้แก้วน้ำมาด้วย เป็นของโปรดพวกหนูนะคะ พี่เปียก็ซื้อไปฝากน้องกัปตันเหมือนกันค่ะ มาซื้อบัวทำสระอุปกรณ์ช่างไปให้พ่อจ๋าทำบ้านแล้วก็ไปทำงานค่ะ มาตั้งแต่เช้าเลยกว่าจะถึงบ้านก็คือบ่ายค่ะ เกือบค่ำโดนัทก็เป็นของโปรดพวกหนูเลยนะคะ มีแต่น่ากินค่ะ เป็นโดนัทชั้นดีเลยนะคะ ในห้างก็จะเป็นโดนัทค่อนข้างมีราคาค่ะ แต่ว่าอร่อยคุ้มค่ามากค่ะ หลังจากที่เราคีบเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็จะนำไปคิดตังค่ะ ให้เขาแพ็คใส่กล่องให้ แล้วก็เลือกกระบอกน้ำลายสวยๆค่ะ เอาไปให้น้องกัปตันกับน้องมะปางคนละแก้วค่ะ ชูชิก็ได้แล้วค่ะ โดนัทก็ได้นะคะ บอกเลยว่าไปไหนมาไหนคือไม่ลืมที่จะซื้อของมาฝากพวกหนูค่ะ ทั้งแม่ทั้งพี่เปียเลยนะคะ ใจดีทั้งคู่กระบอกสีเหลืองๆจะเป็นของมะปางนะคะ
ค่ะ
ส่วนสีฟ้านะคะ เป็นของน้องกัปตันค่ะ พี่เจมส์คือเดินถือของเยอะมากค่ะไม่หมดแค่นี้นะคะ
ยัง
เรามาต่อกันที่ร้าน KFC ของโปรดแล้วจ้าบอกเลยว่ามาซื้อครั้งนี้คือของมาลุงตุงตังมากเลยค่ะ
บอก
ถือไปถือมาเจอขนมอร่อยๆนะคะ
เราก็
แล้วก็ซื้อกลับบ้านด้วยค่ะ แม่จ๋ากับพี่เปียก็จัดเลยจ้า หลายชิ้นมาก หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็อร่อย
ไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะคะ ภายในยังอร่อยด้วย
เขาก็มีหลายไส้เลยนะคะ ทั้งวานิลา ทั้งช็อกโกแลต คนมามุงซื้อเยอะมากเลยนะคะ เราต้องต่อคิวซื้อนะ เขาทำกันสดๆเลยนะคะเลยว่าคนในห้างนี้ไม่แพ้มิกซีค่ะ
บอก
เพราะว่าคนเยอะมาก ของกินก็เยอะไม่แพ้กันค่ะ ของกินก็คือเยอะมาก แล้วก็มีหลายไส้ มีหลายหน้า มีแต่ของอร่อยเลยนะคะ กว่าจะได้นะคะก็คือนานมาก เพราะว่าคนเยอะเลยนะคะคิดอยู่เหมือนกันนะคะว่าไปซื้อของมาทำบ้านไปซื้อคิ้วกระเบื้อง
ก็แอบ
หรือว่าไปซื้อของกินกันแน่ กว่าจะได้แต่ละทีคือนั่งรอค่ะ ของก็คือเยอะมาก พี่เจมส์ก็คือนั่งรอจนจะหลับค่ะ รู้สึกเหมือนว่ามาซื้อของกินเยอะกว่าซื้อของไปทำบ้านอีกค่ะ เยอะมาก ตอนที่อยู่ในห้างฝนก็ตกนะคะ แต่พอเราเดินออกมาฝนก็หยุดตกแล้วค่ะ นี่ค่ะของที่เราได้เยอะมาก มาซื้อของกินค่ะไม่เน้นมาซื้อของไปทำบ้านค่ะ
เราก็จะเห็นลานถนนเปียกๆนะคะเพราะว่าฝนมันตก
นี่โรบินสันค่ะดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราจะมาไล่ให้ดู
มีชูชิ มี KFC มีโดนัท มีขนมปัง มีเยอะแยะเลยค่ะ มีอีกกว่านี้นะคะ มีเยอะกว่านี้อีกค่ะ คือเยอะมาก มาซื้อของกินค่ะ ช้อปปิ้งวันนี้นะคะ หมดไปเยอะมากค่ะ มีของกินเยอะแยะเลย
ได้ของกินครบถ้วนเลยจ้า มีแต่ขนมทานเล่น มีแต่ของกินเอาไปฝากเด็กๆค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ